มาสิตวาอิสีสิทธิโรกนาทังครูอาจาริยังจงมาประสิทธิเมข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าทุกทุกท่านทุกทุกพระองค์ ขอจงประทานพรให้แก่ข้าพเจ้าด้วยว่าวันนี้ข้าพเจ้าจะทำพิธีบวงสรวงอัญเชิญทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนื่องด้วยวันนี้จะมีการปลุกเสกปลุกเสกวัตถุมงคลหลวงพ่อโตองค์จำลองและพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดหัวกระบือตำบลท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครข้าพเจ้าขออัญเชิญทวยเทพเทวาบรมครูปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์มาเป็นสักขีพยานและอำนวยอวยพรให้พิธีกรรมในวันนี้ราสิทธิให้พิธีกรรมในวันนี้จงเกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด อุกาสวันทามิพันเตครูอุปชาอาจาริยคุณังสัพพังอปราทังขมัทเมพันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอท่านเท้าไทยสิ่งใดองค์ขอจงมาชุมนุมอ้อมล้อม ขอบารมีแม่พระธรณีจงเปิดธรณีณกาลบัดนี้ลูกจะกระทำสิ่งใด ขอให้สำเร็จราบรื่นไปได้ดีทุกประการอีกทั้งพญายมในราชจงปิดกั้นสิ่งใดที่ดีแล้วขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปณอสุโนณโสสิทธิเมด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ เกกาเมจรูเป กิริสิขรตเน จันตริเค วิมา เน ภุมมา จายันตุเทวา ชลธาลวิสเม ยะขาคันทัพพนาคา ธรรมสวนกาโร อายัมพนัน ตา เกตและคุณ เขา จันตลิเก เทพเทวดาเจ้า อยู่เนืองแน่น ในอากาศต้นต้นไม้พุทธศาส เอหะวัตุมิเกเต เทพเทวดา ของวัดหัวกระบือทุกรุ่นทุกนาม ตลอด โตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง